ต้นกล้าของพ่อที่ตั้งนะคะก็คือเป็นเหมือนเพาะต้นกล้าเล็กๆอะค่ะ แล้วก็ให้เจริญเติบโตขึ้นมาค่ะ เพื่อเป็นร่มเงาให้กับ รุ่นน้องหรือว่าคนในชุมชนในอนาคตได้ค่ะ เมื่อก่อนก็เคยคิดนะคะว่าทำไมเราต้องมาทำด้วย แต่เมื่อทำไปนานๆเข้าค่ะ มันก็เกิดความภาคภูมิใจค่ะ ช่วยสอนน้องๆทำให้เป็นรุ่นต่อรุ่นนะคะ คือพระราชดำรัสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้สอนเรามาค่ะ ท่านเป็น ผู้ให้ ที่ ไม่มีใครเทียบเสมือนได้ค่ะ ในฐานะที่หนูเป็นต้นกล้าของพ่อนะคะ หนูจะเป็นต้นกล้าที่พร้อมจะเติบโต แผ่กิ่งก้านสาขาออกไป และ ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติค่ะ